คลิปนั่น อยู่ไหน อยู่ไหน
น้ำ น้ำ
อยู่ไหน
หยุดก่อน ผมให้คุณทะเลไปแล้ว แล้วก็ลบที่อยู่ในมือถือผมไปหมดแล้ว
กลับไป เขาไม่มีสิทธิ์มาไหว้แม่ กลับไปสิ กลับไป กลับไปอยู่นี่ไงกลับไป กลับไป
หยุดก่อน ฟังผมก่อนนะ ผมแค่ไม่อยากให้เราเล่นสกปรกเขา
แล้วทับคิดว่า พวกกับพี่ธาดามันเป็นคนดีเหรอ ไหนล่ะ ไหน คลิปไปอยู่ไหน มันเอาไปให้ตำรวจแล้วเหรอ ฮะ ป่านนี้มันคงลบทิ้งแล้วก็ปกป้องครอบครัวของมัน ความโลกสวยของทัพ มันทำลายชีวิตน้ำ
น้ำ อย่าเป็นแบบนี้เลย เราค่อยๆคุยกันนะน้ำ ผมรักน้ำ ผมก็อยากแต่งงานน้ำด้วย
แต่งงานเหรอทับ น้ำจะแต่งงาน กับคนที่น้ำไม่ไว้ใจได้ยังไง
ทายาทหมายเลข1ดูย้อนหลังเต็มๆที่เดียวทางแอป oneD ดูสดทางช่องวัน31และแอป oneD.
สมัคร oneD Premium ดูจอใหญ่บนสมาร์ททีวีได้แล้ววันนี้ดาวน์โหลดแอป oneD บนสมาร์ททีวีได้เลย